ทีนี้มา กฎข้อที่1ของเทอร์โมไดนามิกทีนี้เข้าเรื่องแล้วนะครับเมื่อกี้เนี่ยนะเราพูดเรื่องของพลังงานนะครับว่ามันมีพลังงานภายในกับพลังงานภายนอกถูกไหมนะครับก็อย่างที่บอกไปว่าถ้าเกิดเป็นพลังงานภายในเนี่ยมันอยู่ไหน มันอยู่ในวัตถุนะครับ ทีนี้อาจารย์ก็จะเขียนให้ดูว่ามันเป็นแบบนี้นะพลังงานภายในเนี่ยมันก็จะอยู่ในรูปทรงทรงหนึ่งนะครับแต่ว่าอาจารย์จะเขียนเป็นรูปทรงกลมแล้วกันนะครับไอเนี่ยเขาเรียกว่าสิ่งที่เราสนใจนะ มันก็จะมีพลังงานภายในอยู่ค่าหนึ่ง สำหรับรักษาสภาพ ของรูปทรงนะครับทรงกลมอ่ะแล้วก็รักษาสถานะด้วยนะครับมันจะมี2อันนะมันจะมีเรื่องของสภาพแล้วก็สถานะนะครับก็ มันถูกรักษาไว้ด้วยพลังงานภายในนะครับก็คือสิ่งที่เราสนใจนะครับส่วนสิ่งที่อยู่ข้างนอกทรงกลมนี้ทั้งหมดอ่ะนะที่อยู่ข้างนอกเนี่ยข้างนอกแถวๆเนี้ยนะเราถือว่าเป็นพลังงานภายนอกหมดเลยนะครับ พลังงานภายนอกจะเป็นอะไร มันก็มีอยู่แค่2อัน นะครับก็คือเรื่องของงานกับความร้อนเท่านั้นเองนะครับไม่มีอย่างอื่น นะ เรานิยามแบบนี้ก่อนนะครับทีนี้ ไอพลังงานที่ว่าเนี่ยนะครับพลังงานภายในกับพลังงานภายนอกเนี่ยมันแยกกันใช่ป่ะมันแยกขอบเขตกันแต่ประเด็นคือมันไม่แยกเปล่าไง มันมีการถ่ายเทระหว่างกันด้วยนะครับ ไอเนี่ยก็คือกฎข้อที่1ของเทอร์โมไดนามิกนะครับ กฎข้อที่1ของเทอร์โมไดนามิกก็คือบอกให้รู้ว่าพลังงานเนี่ยนะครับมันไม่สามารถทำลายได้ หรือสร้างขึ้นมาได้มันสร้างไม่ได้นะพลังงานอ่ะ แล้วมันก็ทำลายไม่ได้ด้วยนะครับแต่มันเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนรูปได้ เปลี่ยนพลังงานเนี่ย จากพลังงานภายในนะครับถ่ายเทออกไปข้างนอกก็ได้นะครับแล้วก็พลังงานภายนอกถ่ายเทเข้ามาภายในเนี่ยก็ได้นะครับพูดง่ายๆว่ามันมีการถ่ายเทพลังงานเนี่ยข้ามขอบเขต มีคำว่าขอบเขตขอบเขตที่เราสนใจนะครับขอบเขตคืออะไรขอบเขตก็คือไอ้สิ่งที่มันมากั้น มันมากั้นอยู่เป็นขอบเขตไว้เป็นกรอบไว้ว่าเฮ้ยไอ้นี่คือพลังงานภายในนะไอ้นี่คือพลังงานภายนอกนะอะไรแบบนี้นะครับ โอเคป่ะดังนั้นเมื่อมีการถ่ายเทพลังงานนะครับก็ เรียกว่ามันก็ มีสูตรเกิดขึ้น นะไอ้สูตรที่ว่าเนี่ยมันมีไว้ทำอะไรนะครับ มันมีสูตรเกิดขึ้นแน่แหละเพราะว่าเขาเรียกว่าเป็น กฎทรงพลังงานว่าพลังงานมันคงที่ใช่ไหมล่ะ มันไม่สูญหายแต่ว่ามันเปลี่ยนรูปนะครับ เช่นเดียวกับคำว่าสสารไม่มีการสูญหายแต่ ย้ายที่อยู่ คล้ายๆแบบนี้พลังงานก็ไม่สูญหายนะครับแต่ว่าย้ายไปเก็บที่อื่นอย่างเช่นเราชาร์จแบตเตอรี่นะครับเรามีแบตเตอรี่อยู่ก้อนหนึ่งแล้วก็เรามีพลังงานไฟฟ้าอีกแหล่งหนึ่งนะครับเราก็ย้ายพลังงานจากไฟฟ้านะครับให้เข้ามาในแบตเตอรี่ ได้นะครับพร้อมกันเราก็เอาพลังงานจากแบตเตอรี่ไปใส่กับ อุปกรณ์อื่น แล้วมันก็ให้พลังงานออกมาถามว่าพลังงานหายไหม ในความเข้าใจเราก็จะเข้าใจว่าพลังงานในแบตเตอรี่มันหมดนะครับถูกเพราะว่าเราสนใจแบตเตอรี่ไง แต่ว่า พลังงานรวมอ่ะมันไม่ได้หมดหรอกมันก็อยู่ในนั้นแหละเพราะว่าไออุปกรณ์ที่เราเอาแบตเตอรี่ไปใส่ มันก็คายพลังงานออกมาในรูปของความร้อนเหมือนกัน ประมาณนี้นะครับทีนี้ มันก็เลยเกิดแนวคิดขึ้นว่าพลังงานเนี่ยไม่สูญหายนะครับพอพลังงานไม่สูญหาย ก็เป็นแปลได้ว่าพลังงานขาเข้าเท่ากับพลังงานขาออกถูกป่ะ แปลว่าพลังงานขาเข้าเท่ากับพลังงานขาออกก็คือจุดหนึ่งอยู่นี่นะครับจุดสองอยู่นี่มันหมายความว่าพลังงานที่วิ่งเข้าวัตถุเนี้ยนะก็ต้องเท่ากับพลังงานที่วิ่งออกด้วยจริงป่ะ เขาก็จะเขียนว่า e 1เท่ากับ e 2แบบนี้นะครับมันหมายความว่าไอ้สิ่งที่วิ่งเข้าก็คือสมมุติว่าอาจารย์เขียนว่าเป็นความร้อนวิ่งเข้าแล้วกันก็เขียนว่าซิกมา Q in ความร้อนวิ่งเข้านะแล้วก็ได้งานออกมาก็คือเป็น W ตัวนี้นะเราจะเห็นว่า IQ ตัวฝั่งเนี้ยนะครับ แล้วก็ W ฝั่งเนี้ยนะมันยุบรวมกันเป็น Q แล้วก็ W อยู่ตรงนี้มันก็คือพูดง่ายๆว่า Q เท่ากับ W อ่ะพอมันวิ่งเข้าตัว U ตัวเนี้ย มันก็ออกมาเลยตรงๆ ก็พอย้ายข้างกันปุ๊บมันจะเป็น e 1ลบ e 2เท่ากับ0เนี่ยย้าย e 2มาฝั่งเนี้ย ข้างนี้จะกลายเป็นอะไร เป็น0นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ พอเขียนใหม่มันก็จะกลายเป็น แต่จริงๆแล้วการที่เราเอา e 1กับ e 2ไปลบกันเนี่ยมันจะเขียนอีกอย่างหนึ่งว่าได้ delta E นะครับตรงเนี้ยมันจะได้ delta E อันนี้เป็นแนวคิดพื้นฐานนะครับของพลังงานนะครับว่า พลังงานขาเข้าเท่ากับ พลังงานขาออกก็จริงอ่ะแต่ว่าในความจริงแล้วอ่ะพลังงานอ่ะมันมีการตกค้างนะครับอยู่ภายในวัตถุด้วยนะครับ ดังนั้นก็เลยเขียนว่าเป็น delta E มันอาจจะเท่ากันก็ได้จริงๆก็คือลบกันแล้วก็เป็นศูนย์ก็ได้แต่ว่าบางอย่างมันก็ไม่เป็นศูนย์นะครับเพราะว่ายิ่งในความจริงด้วยแล้วเนี่ย พลังงานเนี่ยไม่ได้ถ่ายเท 100% ไอการที่เราเขียนว่าเท่ากับศูนย์แบบนี้หมายความว่าพลังงานถ่ายเทได้ 100% งงอ่ะมันถ่ายเทได้ 100% เพราะอะไรก็คือสมมุติว่าถ้าเกิดเข้า100 ก็ออก100ถูกป่ะ100ลบ100เป็น0ถูกไหมครับแบบนี้แปลว่าไม่มีการเก็บพลังงานไว้ในอุปกรณ์เลยนะ ซึ่งมันไม่มีจริงนะครับเพราะว่าพลังงานเนี่ยต้องมีติดค้างหรือสูญเสียไปบ้างนะครับกับตัวอุปกรณ์นะ ดังนั้นเราก็เลยต้องเขียนเป็น e 1ลบ e 2เท่ากับ delta E แบบนี้นะครับ แบบนี้ และแนวคิดนี้แหละก็คือแนวคิดของเทอร์โมไดนามิกนะครับก็ เราก็แค่เปลี่ยน สมการใหม่หรือตัวแปรใหม่ก็คือ e 1คืออะไร e 1คือพลังงานขาเข้าใช่ป่ะพลังงานขาเข้าเราให้เป็น Q ไงเป็นความร้อนใช่ป่ะครับแล้วก็พลังงานขาออกเราให้เป็นงานนะครับ ส่วนตัว delta E delta E คืออะไร delta E ก็คือพลังงานที่ตกค้างอยู่ในอุปกรณ์ใช่ป่ะดังนั้นไอพลังงานที่ตกค้างในอุปกรณ์ก็คือตัว delta U นั่นเองนะครับดังนั้นเราก็จะกลายเป็น Q in ลบ W out นะครับเท่ากับ delta U เราพูดง่ายว่าพลังงานภายนอกนะที่หักล้างกันให้เสร็จเลยนะจะเท่ากับพลังงานภายในที่ตกค้างอยู่นะครับ ก็เนี่ยแหละคือ กฎข้อที่1ของเทอร์โมไดนามิกนะครับทีเนี้ย ไอ้กฎที่ว่าเนี่ยนะครับมันยังมีเรื่องของระบบอีก อันนี้คือแนวคิดของเทอร์โมนะแต่ว่าแนวคิดเนี้ยมันถูกเอาไปใช้ในระบบอีกซึ่งระบบทางเทอร์โมนะครับแบ่งออกเป็น3ระบบ นะก็คือระบบเปิดระบบปิดแล้วก็ระบบโดดเดี่ยวทีนี้มาทำความเข้าใจเรื่องของระบบก่อนนะครับแล้วค่อยไปคำนวณกันทีเนี้ย ถ้าใครยังไม่ทันนะกลับไปดูใหม่นะครับว่าเนี่ยคือกฎข้อที่1ของเทอร์โมแล้วนะครับคือเอากฎของ พลังงานที่วิ่งเข้าวิ่งออกนะครับ สิ่งที่เราสนใจนะ เอามาสร้างเป็นสมการอ่ะ ก็ได้เป็นสมการของพลังงานขึ้นมาก็คือเนี่ยมีความร้อนวิ่งเข้านะแล้วก็มีงานวิ่งออกแต่ว่างานที่ออกมันไม่ได้ 100% นะครับมันจะมีตกค้างอยู่ในนี้ นะ ประมาณนี้นี่คือแนวคิดของเทอร์โมไดนามิกนะครับว่าพลังงานไม่สูญหายนะครับแล้วก็ไม่สามารถสร้างได้นะครับ แต่ว่ามันย้ายที่อยู่ได้ไปอยู่ในรูปของงานได้ไปอยู่ในรูปของความร้อนได้ไปอยู่ในรูปของพลังงานภายในได้นะครับ ทีนี้มาที่เรื่องของระบบทางเทอร์โมไดนามิกนะ มีเรื่องที่เราต้องรู้เพราะว่าระบบทางเทอร์โมไดนามิกเนี่ย ก็เป็นตัวกำหนดนะครับว่าพลังงานจะเป็นแบบไหนด้วย มีการปรากฏของพลังงานด้วยและมันก็ข้องเกี่ยวกับการไหล หรือวิชาของไหลด้วยนะครับ ทีนี้ระบบเนี่ยแบ่งออกเป็น3อัน นะก็คือระบบเปิดระบบปิดระบบโดดเดี่ยวพูดเร็วๆเลยว่าระบบเปิดเนี่ยคืออะไร ระบบเปิดก็คือระบบที่ ยอมให้ สสารนะครับ ก็คือเป็นวัตถุนะ แล้วก็ตัวพลังงานเนี่ยไหลผ่านเข้าออก ตัวระบบอะได้ ถ้าเกิดเราพูดถึงอุปกรณ์นะครับ ก็คืออุปกรณ์ที่ มีของไหลไหลผ่านเข้าได้ มันเปิดปิดได้ มีทางเข้ามีทางออกนะครับ นี่เรียกว่าระบบเปิด นะ ถ้าเกิดเขาเรียกกันในหนังสือเรียกว่า control volume นะ control volume system แต่ถ้าเกิดเขาเรียกกันง่ายๆเรียก open system นะครับ ระบบเปิด แต่ถ้าเกิดระบบปิดหรือ closed system หรือ control mass system นะ ระบบปิดคืออะไร ระบบปิดก็คือที่มันไม่ใช่ระบบเปิดอะ ระบบเปิดเขายอมให้สสารไหลเข้าไหลออกใช่ป่ะ มีทางเข้าทางออก แต่ระบบปิดคือมันไม่มีทางเข้าทางออกอะ มันก็คือระบบที่แยกกันระหว่างสสารตัวนอกกับสสารตัวกลางที่เราสนใจนะครับ แต่ ยอมให้พลังงานนะครับ เข้าออกได้ ก็คืออุปกรณ์ทั่วๆไปที่มันเป็นระบบปิดอ่ะ แต่ว่าไม่ได้หุ้มฉนวนนะครับ ส่วนระบบสุดท้ายก็คือระบบโดดเดี่ยวหรือ isolate system นะครับ ก็คือระบบในอุดมคติเลย ระบบเนี้ย ไม่ยอมให้อะไรผ่านเลยนะครับ ไม่ยอมให้ทั้งตัวมวลหรือสสารตัวกลางเนี่ยมันวิ่งผ่านเลย ไม่มีของข้างนอกวิ่งเข้า แล้วไม่มีของข้างในวิ่งออกนะครับ แล้วก็พลังงานก็เข้าไม่ได้ออกไม่ได้ เพราะว่ามันหุ้มฉนวนอะอย่างดีเลย คือมันเป็นระบบที่มันไม่มีอยู่จริงอะนะครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไรที่จะกั้นพลังงานเนี่ยได้100%นะครับ แม้แต่การที่เราหุ้มฉนวนอย่างดีเลยนะ สุดท้ายแล้วระบบอ่ะก็จะกลายเป็น เท่ากับสิ่งแวดล้อมอยู่ดีนะครับ ดังนั้นระบบโดดเดี่ยวเนี่ยเป็นระบบในทางอุดมคติ ที่เอาไว้ใช้คำนวณเท่านั้นแหละ แต่ว่า ไม่มีอยู่จริงนะครับ ระบบที่มีอยู่จริงก็คือระบบเปิดและระบบปิดเท่านั้นนะ ก็มีอยู่แค่นี้นะครับ เรื่องของระบบ